ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Netherrealm ของเรา Ancelon สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่น Mercenary ในเกม Path of Exile สอง แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงต้องใช้ skill อะไรบ้าง และต้องอัพ passive ประมาณไหนก็สามารถเล่นตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ โดยเราจะไกด์การเล่นตั้งแต่เริ่มต้น Act หนึ่ง ไปจนจบ Act สาม Cruel แนะนำทั้ง Skill Gem Support Gem ที่จะใช้ node passive ที่จะอัพในแต่ละช่วงเกียร์และวิธีการเล่นที่รองรับให้เล่นได้ทั้ง สาม Ascendancy เลยนะครับ โดย build นี้จะเน้นไปที่การใช้ skill วางป้อมปืนหน้าไม้ยิงระเบิดปูพรมใส่ศัตรูเป็นวงกว้าง ซึ่งเป็น skill ที่ได้รับ buff มาใน patch ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ นี้นะครับ ซึ่งนอกจากจะรุนแรงมากแล้วยังเป็น skill ที่ใช้งานได้ง่ายไม่ซับซ้อน แต่เนื่องจากเราจะปลดได้ตอนที่เรามี skill gem level เก้านะครับทำให้ในช่วงแรกเราจะเล่นเป็นการยิงหน้าไม้ด้วย skill ระเบิดไปก่อน จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ Act หนึ่งนะครับเราจะได้อาวุธหลักเป็นหน้าไม้ ที่การยิงปกติหรือใช้ skill บางอย่างเนี่ยนะครับจะต้องมีการ reload ด้วยทำให้เป็นอาวุธที่ใช้ได้ค่อนข้างยุ่งยากอยู่ครับ แต่ก็มี damage ที่ค่อนข้างรุนแรง ส่วน skill gem เม็ดแรกก็จะเป็น skill Fragmentation Round ที่จะเป็นการยิงกระสุนลูกปรายออกมาแบบลูกซองนะครับ สามารถโดนศัตรูได้หลายเป้าหมาย แต่จะมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงแค่หนึ่งนัดนะครับทำให้ยิงได้ช้าและต้องคอย reload เพราะงั้นเราจะใช้เป็นการยิงปกติไปก่อนจนสามารถเอาชนะบอสมิลเลอร์เพื่อเข้าไปที่แคมป์เคลียร์เฟลก่อนก็ได้ครับ และเมื่อไปถึงเราจะได้ skill gem จากเลลลี่เป็นรางวัลนะครับ ให้เอามาปลด skill ที่ชื่อ Explosive Grenade ซึ่งจะเป็น skill damage หลักของเราในช่วงต้นนี้นะครับ โดยจะเป็นการยิงลูกระเบิดไปตกลงที่พื้น และจะระเบิดเมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง ซึ่ง skill ประเภทยิงลูกระเบิดนี้นะครับจะไม่ต้อง reload และ skill จะมีชาร์จและ cooldown ของมันเองครับ ก็สามารถใช้ยิงเคลียร์มอนกับบอสได้ไปเรื่อยๆเลย แต่เนื่องจากเวลายิงลูกระเบิดนะครับมันจะเด้งเลยตำแหน่งที่เล็งเอาไว้ได้ อาจจะต้องฝึกกะระยะยิงกันนิดนึงนะครับ และเนื่องจากระเบิดตอนที่ลงพื้นนะครับกว่ามันจะจุดระเบิดก็ช้าทำให้วิธีการสู้กับมอนที่เดินเข้าหาเรานะครับจะเป็นการยิงทิ้งให้ตกที่ด้านหน้าตัวละครของเรานิดนึงแล้วค่อยเดินหน้าต่อเลยครับ และเมื่อมอนเดินตามมาระเบิดจะจุดโดนพวกมันได้พอดีพอดี ส่วนเวลาสู้กับบอสนะครับก็ใช้วิธีเดินวนรอบๆตัวบอสครับแล้วยิงระเบิดสลับกับการยิงธรรมดาหรือหน้าไม้ลูกซองเนี่ยครับไปด้วย ซึ่งวิธีนี้จะทำให้เราโดน damage จากการโจมตีอยู่บ้างครับ แต่เนื่องจากค่า stat หลักของเราเป็น Strength กับ Dex ทำให้อุปกรณ์สวมใส่เราจะมีทั้งค่าเกราะและค่าหลบหลีก ก็ทำให้เราสามารถทนรับ damage ได้ประมาณนึงครับ ก็ให้ใช้วิธีการเล่นแบบนี้ไปก่อนจนกระทั่งเราปราบบอส The Rat King ที่ map Red Veil ได้ เราจะได้ skill gem level สามมานะครับ และเราจะเอามาปลด skill ที่ชื่อ Flash Grenade ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ เป็น skill ยิงระเบิดแฟลชที่จะทำให้ศัตรูรวมถึงตัวเราและพันธมิตรโดยรอบติดสถานะตาบอดชั่วคราว แต่ข้อดีคือมันเป็น skill ที่สามารถ stun ศัตรูได้อย่างดีเลยครับ สามารถ stun ได้ทั้งมอนลูกน้องและก็บอสเลย ก็จะช่วยทั้งขัดจังหวะมอนให้ตอนที่มันเข้าหาเราติด stun ได้นะครับ และสถานะตาบอดก็จะทำให้มอนตีโดนเรายากขึ้นด้วย หลังจากนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆครับจนเอาชนะบอส The Executioner ได้ และเราจะได้รับ skill gem level ห้าจากเลทิสเราจะเอามาปลด skill ระเบิดอีกอันนึงนะครับก็คือ Gas Grenade ซึ่งจะเป็นระเบิดควันพิษที่นอกจากจะทำให้ศัตรูติดพิษแล้วนะครับยังสามารถจุดให้ระเบิดเป็น damage เสริมได้ด้วย Explosive Grenade ของเราก็ได้ ก็จะเป็นสกิลที่เอามาไว้ช่วยกำจัดบอสให้มันติดพิษและโดน damage จากระเบิดมากขึ้นนะครับ ส่วน Spirit Skill ที่เราจะได้หลังจากปราบบอส The King in the Mist ที่ map Phaethon เราจะเอามาปลดสกิลที่ชื่อ Herald of Ash ซึ่งจะทำให้เมื่อเรากำจัดศัตรูแบบ Overkill หรือทำ damage แรงเกิน เอช พี ศัตรูที่เหลือน้อยเนี่ยครับ จะเกิดเป็นระเบิดไฟสร้างสถานะเผาไหม้ให้แก่ศัตรูโดยรอบ ทำให้กำจัดศัตรูได้เร็วขึ้นและมี damage เผาคอยเสริม damage ด้วยครับ ทีนี้สำหรับ support ที่เราจะใส่ให้สกิลเหล่านี้นะครับ เริ่มกันที่ Fragmentation Round เราจะใส่เป็น Double Barrel เพื่อให้ reload กระสุนนี้ได้ไวขึ้น และเพิ่มจำนวน magazine อีก หนึ่ง นัด รวมเป็นยิงได้ สอง นัดนะครับทำให้สกิลนี้ใช้งานได้ง่ายขึ้น และเอามาช่วยยิงเสริม damage ในช่วงจังหวะที่ระเบิดเราติด cooldown ได้ดีขึ้นครับ ส่วนสำหรับสกิลหลักอย่าง Explosive Grenade นะครับ จะใส่เป็น Scatter Shot ที่ทำให้ระเบิดที่ยิงออกไปนะครับ แยกออกเป็น สาม ลูก เพิ่มพื้นที่และสร้างความเสียหายได้มากขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันที่จะใส่ก็คือ Expedite ที่จะลดระยะเวลาจุดระเบิดทำให้กะจังหวะให้ระเบิดโดนศัตรูได้ง่ายขึ้นครับ ต่อมาของ Flash Grenade จะใส่เป็น Overpower ทำให้ระเบิดนี้นะครับจะ stun ศัตรูระดับบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันก็จะใส่เป็น Second Wind ที่จะเพิ่มชาร์จระเบิดที่สะสมได้สูงสุด สอง เท่า ทำให้เราสามารถยิงระเบิดนี้ได้ต่อเนื่องทีเดียว สอง อันพร้อมกันนะครับ ก็แทบจะ stun บอสส่วนใหญ่ได้เลยในทันที แต่ข้อเสียก็คือจะทำให้ cooldown ต่อหนึ่งชาร์จนานขึ้นนิดหน่อยครับ และของ Gas Grenade นะครับจะใส่เป็น Magnify Effect เพิ่มรัศมีของควันพิษให้โดนศัตรูได้ง่ายขึ้น และอีกอันจะใส่เป็น Corrosion ที่ทำให้พิษจากสกิลนี้นะครับสามารถลดค่าเกราะของศัตรูได้ และเมื่อสามารถลดค่าเกราะจนเบรกได้ก็ทำให้ศัตรูโดน damage จากเราแรงขึ้นนะครับ ก็เอามาช่วยในการเบรกเกราะบอสให้เราตีบอสได้แรงขึ้นนั่นเอง ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลที่เราจะใช้ในช่วงแรก ต่อไปก็มาที่ Passive ของ Act หนึ่งนะครับ เราจะอัพมาทางเพิ่ม damage Projectile ก็คือเพิ่มทั้ง damage หน้าไม้แล้วก็ลูกระเบิดเลย แล้วแยกมาที่ Volatile Catalyst นะครับ จะทำให้สกิลระเบิดของเรา cooldown ไวขึ้นและเพิ่มรัศมีระเบิดด้วย จากนั้นก็อัพในส่วนของ Attribute เป็น Dex สลับกับ Strength นะครับ แล้วแยกมาตรงนี้ แล้วเราจะอัพทั้งสายนี้เลย โดยจะได้ damage มากขึ้นนะครับ เมื่อเราใช้อาวุธที่ต้องถือ สอง มืออย่างหน้าไม้นี้นะครับ แล้ว สาม node ใหญ่ในนี้ก็จะให้ทั้งค่า stat Strength Dex ค่า stun damage รัศมี เอ โอ อี และค่าความแม่นยำด้วย เรียกได้ว่าก็อัพทั้งสายได้แบบคุ้มๆไปเลยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Act หนึ่ง ถึงสกิลยิงระเบิดของเราอาจจะใช้ยากหน่อยในช่วงแรก แต่ก็เป็นสกิลที่ใช้ในการเคลียร์ด่านได้ดี และถ้าฝึกใช้ไปสักพักเดี๋ยวก็ชินเองครับ ส่วนเวลาตีบอสก็ใช้ระเบิดทั้ง สาม อย่าง โดยยิงพิษเพื่อลดเกราะบอส ยิง stun เพื่อให้บอสอยู่นิ่งๆ และปิดด้วยลูกระเบิดหลักนะครับ ก็จะทำ damage ได้รุนแรงและกำจัดบอสได้ไม่ยากเย็นละครับ เพียงเท่านี้แล้วก็จะพร้อมไปลุยต่อใน Act สอง แล้ว ซึ่งในส่วนของ Act สอง จะยังไม่มีสกิลอะไรที่เราต้องเพิ่มเป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าใครจะปลดสกิลที่ชื่อ Explosive Shot มาใช้แทน Fragmentation Round ก็ได้ครับ โดยจะเปลี่ยนจากการยิงกระจายมาเป็นยิงกระสุนระเบิดแทน ซึ่งสกิลนี้ยังสามารถใช้จุดระเบิดจากสกิลยิงลูกระเบิดของเราที่ตกไปยังพื้นก่อนหน้าได้นะครับ เพื่อเร่งให้มันระเบิดทำ damage พร้อมๆกันได้ แต่เนื่องจากเป็นกระสุนที่ใช้เวลา reload นานมากครับ ฉะนั้นใครจะไม่ใช้ก็ได้เช่นกันครับ แต่ทีนี้เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ปราบบอสบาบาร่าและเอาเหรียญไปลุย Trial of Sekhemas เพื่อปลด Ascendancy กันได้เลยครับ ซึ่งด้วยการที่เราใช้หน้าไม้และระเบิดโจมตีไกลเป็นหลักนะครับ ก็ทำให้เราเลี่ยงการโดน damage ได้ประมาณหนึ่ง ก็เน้นคอยรักษาระยะห่างและยิงระเบิดลงตำแหน่งมอนดีๆนะครับก็จะทำให้ผ่าน Trial นี้ได้อย่างไม่ยากเย็นละครับ และเมื่อผ่านมาได้ก็ไปปลด Ascendancy ที่แท่นด้านหลังห้องบอสเลย โดยสำหรับใครที่จะเล่นเป็น Witch Hunter นะครับสองแต้มแรกเราจะอัพมาที่เพิ่ม เอ โอ อี และมาจบที่ Zealous Inquisition นะครับ โดยจะทำให้มีโอกาสที่เวลาเรากำจัดศัตรูจะเกิดมีระเบิดเป็นวงแสงสีขาวๆแวบๆนะครับทำ damage กายภาพใส่ศัตรูตัวอื่นโดยรอบ โดยศัตรูประเภทปีศาจและ Undead จะมีโอกาสติดจากผลนี้ สอง เท่านะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถเคลียร์ม็อบได้ง่ายขึ้นไปอีกขั้นโดยไม่ต้องยิงระเบิดรัวๆนะครับ ต่อมาสำหรับใครที่จะเล่น Gemling Legionnaire นะครับ ก็จะอัพมาที่ Crystalline Potential ก็คือเป็นการเพิ่ม Quality ของทุกสกิลไปตรงๆเลยครับ ทำให้แต่ละสกิลมีผลดีมากขึ้น และสุดท้ายสำหรับ Ascendancy ใหม่อย่าง Tactician นะครับ สองแต้มแรกเราจะเอามาที่ Solid Plan เพื่อให้มีค่า Spirit เพิ่มขึ้นและลดค่า Spirit ที่ใช้ในสกิล buff จาก Support และ Spirit Gem นะครับทำให้มีค่า Spirit เหลือพอให้ใส่ Support ที่เป็น buff อื่นเสริมลงไปได้ ซึ่งก็จะเป็น node ที่ช่วยประหยัด Spirit ให้พอมีใช้ในลงสกิลอื่นๆได้อีกนะครับ และในส่วนของ Passive นะครับเราก็จะอัพต่อตามสาย Attribute ตรงนี้ลงมาตรงเส้นกลางเลยครับ และจะมีแยกไปอัพในส่วนของวงสายระเบิดตรงนี้ ก็มีทั้ง Cluster Bomb และ Grenadier นะครับ ที่จะเพิ่มจำนวนชาร์จของสกิลระเบิด และเพิ่มจำนวนลูกระเบิดที่เรายิงออกไปอีกหนึ่งลูกด้วยครับทำให้สกิลระเบิดของเราทุกอันก็จะทั้งแรงขึ้นกว้างขึ้นและใช้ได้ต่อเนื่องมากขึ้นไปอีกครับ จากนั้นก็อัพต่อลงมาจนถึงด้านล่างนะครับ แล้วออกไปทางซ้าย แล้วขึ้นตรงนี้นะครับไปจนถึง Authority และ Crushing Judgment ที่จะทำให้รัศมีและ damage เอ โอ อี ของสกิลเราแรงขึ้นกว้างขึ้นไปอีกครับเรียกได้ว่าตอนนี้ระเบิดของเราก็แทบจะระเบิดครึ่งจอแล้ว เพียงเท่านี้เราก็สามารถลุย Act สอง ที่เหลือได้สบายแล้วครับ เรามีทั้ง damage ระเบิดที่กว้างขึ้นแรงขึ้น และ สอง แต้มจาก Ascendancy ที่เก่งมากๆ ทำให้การลุยด่าน Dreadnought และปราบบอสจามาร่าก็จะไม่ยากเย็นอะไรแล้วครับ และเมื่อผ่านมาได้เราก็จะไปหาสกิลหลักอันใหม่เพื่อระเบิดตุ้มตามกันให้ล้นจอใน Act สาม กันครับ ซึ่งใน Act สาม เราจะเริ่มได้ skill gem level เก้า แล้ว แล้วเราจะปลดสกิลไฮไลท์ของเราอันใหม่มานะครับ นั่นก็คือ Artillery Ballista โดยจะเป็นสกิลประเภทโทเทมนะครับที่เมื่อกดใช้จะเป็นการวางป้อมปืนหน้าไม้ระเบิดในตำแหน่งที่เราเล็งเอาไว้ และหน้าไม้จะยิงกระสุนขึ้นฟ้าครั้งละ สาม นัด และตกลงมาใส่ศัตรูโดยรอบ และเมื่อกระสุนตกลงพื้นก็จะระเบิดทำ damage ไฟเป็นวงกว้างด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังวางได้สูงสุดครั้งละ หนึ่ง อัน ซึ่งหลังจากได้รับ buff มาก็เป็นสกิลที่เก่งและใช้งานได้ง่ายมากเลยครับ และเมื่อเราใส่ support เพิ่มและอัพ passive เพิ่มก็จะทำให้สกิลนี้ใช้เป็นสกิลหลักแทนการยิงระเบิดได้เลย แต่เราก็ยังไม่ได้ทิ้งการยิงระเบิดไปนะครับ ยังมีสกิลระเบิดอีกอันที่ดีมากๆอย่าง Oil Grenade ซึ่งจะเป็นระเบิดที่เมื่อกระทบศัตรูหรือพื้นจะปล่อยเป็นพื้นบ่อน้ำมันนะครับ ที่จะลดความเร็วเคลื่อนที่และลดค่ากันธาตุไฟของศัตรู และสามารถถูกจุดให้ติดไฟได้ด้วยสกิลระเบิดหรือจากป้อมหน้าไม้ของเราก็ได้ ซึ่งพื้นไฟนี้ก็จะช่วยสร้างสถานะเผาไหม้เผาศัตรูและเป็นสกิลเสริม damage ที่ดีมากอันนึงเลยครับ ส่วนอีกสกิลหนึ่งที่น่าสนใจและเพิ่มมาใหม่พร้อมกับ Huntress นะครับก็คือสกิลของหอกที่ชื่อ Tame Beast หรือก็คือสกิลจับโปเกมอนนั่นแหละครับ โดยวิธีใช้ก็คือหากเราติดตั้งเราจะสามารถเห็นประเภทของศัตรูได้ และเราต้องหาศัตรูระดับ rare หรือมอนชื่อเหลืองติด buff ที่เป็น Beast หรือสัตว์ป่านะครับ เมื่อเราเจอแล้วก็ให้เราใช้สกิลนี้จะเป็นการ mark มอนตัวนั้นไว้ และทำให้เมื่อเรากำจัดมันได้ มันจะกลายมาเป็น skill gem สำหรับเรียกมาช่วยต่อสู้ โดยตัวมันจะมี tag buff ตามตัวที่มันมีก่อนหน้านี้ด้วย แต่เนื่องจากเราไม่ได้เล่นสาย companion นะครับ และไม่ได้อัพ node เสริม passive ให้มันแข็งแกร่งเลย เราเลยจะใช้มันเป็นตัวแทงและเอา buff ที่มีประโยชน์จากมันมาเสริมพลังให้ตัวเราแทนครับ ซึ่งตัว tag ที่แนะนำนะครับก็จะเป็น buff aura ต่างๆ ที่จะส่งผลให้พันธมิตรโดยรอบรวมถึงตัวเราด้วย ตัวอย่างเช่น Elemental Resistance Aura นะครับที่จะช่วยเพิ่มกันธาตุ Haste Aura ที่จะช่วยเร่งความเร็วเคลื่อนที่และการโจมตีให้ตัวเราด้วยนะครับ Physical Damage Aura ก็คือเพิ่ม damage กายภาพให้เราเลย Invulnerability Aura นะครับที่จะเป็น buff ปล่อยให้เราเป็นอมตะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือจะเป็นตัวที่ปล่อย debuff โดยรอบใส่ศัตรูก็ได้ครับ ตัวอย่างเช่นตัวตัวที่มี Temporal Bubble ที่จะกางวง slow ศัตรูที่อยู่ด้านใน หรือตัวที่มี Hinder ที่จะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูโดยรอบ ซึ่งถ้าใครไม่อยากเดินตามหามั่วซั่วและลุ้นตัวที่ต้องการนะครับ ในโซน Jungle Ruin ของ Act สามเนี่ยครับจะมี checkpoint ตรง Trouble Camp ที่จะมีมอนกอริลลาสี่แขนชื่อเหลืองเกิดแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วมันไม่มี buff aura ที่เราอยากได้ แล้วกดเลือก Respawn at Checkpoint เนี่ยนะครับ เราจะกลับมาที่ Checkpoint ตรง Trouble Camp แล้วก็ออกมาดูกอริลลาตัวเดิม คราวนี้ buff มันจะสุ่มเปลี่ยนใหม่แล้ว ก็ทำแบบนี้วนไปจนกว่าจะหาตัวที่มี buff ที่ต้องการได้แล้วนะครับ แล้วค่อยใช้สกิล Tame Beast แล้วค่อยกำจัดมัน แต่อย่าเพิ่งรีบกำจัดมัน เพราะมันไม่ได้มี buff ที่ต้องการไปก่อนนะครับ เพราะถ้าเผลอกำจัดมันไปแล้ว เราต้องไปเล่นที่อื่นรอประมาณ แปดถึงสิบห้า นาที รอให้ map reset ใหม่นะครับ เพื่อให้มอนตัวนี้มันเกิดใหม่ ทีนี้หลังจากได้ตัวที่ต้องการแล้วนะครับ เราจะต้องใช้ค่าสปิริตในการอัญเชิญมันมาช่วยสู้ด้วย ก็ให้เล่นไปจนถึงพื้นที่อาซักบอกเลยครับ แล้วก็ไปปราบบอสแม่มดไฟที่นั่น เราจะได้ค่าสปิริตมาอีก สามสิบ แต้ม ก็จะทำให้เราสามารถคลิกขวาที่ skill gem อันนี้แล้วเรียกโปเกมอนของเราออกมาช่วยต่อสู้ได้แล้ว ส่วน support ที่เราจะใส่ให้สกิลที่เพิ่มมาใหม่นะครับ เริ่มที่ Artillery Ballista เราจะใส่เป็น Martial Tempo นะครับ เพื่อทำให้ป้อมยิงได้ไวขึ้น และอีกอันก็คือ Fire Infusion ที่จะเพิ่ม damage ไฟของป้อมโดยตรงเลยครับ ต่อมาของ Oil Grenade นะครับ ก็จะมี Encumbrance ที่จะเพิ่มผล slow ของน้ำมันนะครับ และ Inspiration ที่จะทำให้สกิลนี้ใช้ mana น้อยลง ซึ่งสกิลนี้จะค่อนข้างผลาญ mana พอสมควรเลยครับ การมี support นี้ก็จะช่วยลดภาระ mana ที่เราต้องใช้เผื่อสำหรับสกิลอื่นด้วย และ support ของสกิลโปเกมอนที่เราจับมานะครับ เราจะใส่เป็น Elemental Army และ Meat Shield เพิ่มกันธาตุและลด damage ที่โปเกมอนได้รับ เพื่อให้มันอยู่บนสนามแจก aura buff ให้เรานานที่สุดนะครับ และเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะไปปราบบอสคิเมล่าเพื่อเอากุญแจไปลุย Trial of Chaos เพื่อปลด Ascendancy ขั้นที่ สอง ได้เลยครับ ซึ่งด้วยสกิลที่เรามีตอนนี้ก็ถือว่าครบเครื่องแล้วครับ หากเลือก debuff ดีๆ ก็จะทำให้ผ่านได้ไม่ยากมาก แต่หากใครยังลุยไม่ไหวจะรอให้เลเวลสูงกว่านี้มี passive ที่พร้อมกว่านี้ก่อนค่อยกลับมาลุยก็ได้ครับ ซึ่งถ้าใครผ่านมาได้แล้วสำหรับ Witch Hunter เราจะรี Zealous Inquisition นี้ออกก่อนนะครับ เพื่อมาอัพที่ Witch Bane ที่จะทำให้ศัตรูโดยรอบมีค่าสถานะ Concentration ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และผลของมันก็คือจะทำให้ cooldown สกิลของพวกศัตรูมันรีช้าลงนะครับ และเมื่อมันโดน damage จะทำให้ค่านี้น้อยลงจนถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์และเราจะอัพ node ต่อไปที่ No Mercy จะทำให้เวลาเราทำ damage ใส่ศัตรูที่ค่า Concentration น้อยเนี่ยนะครับแรงขึ้นไปอีก ก็จะเอาไว้ช่วยเสริม damage ให้เราตีมอนช่วงหลังๆที่ค่อนข้างอึดขึ้นได้ดีขึ้นเลยครับ ส่วนของ Gemling ก็จะอัพมาที่ Implant Gem นะครับ โดยเลือกอันที่ชื่อ Bolstering Implant เพื่อเพิ่มเลเวลของสกิลที่ต้องการค่า Strength ก็คือเพิ่มเลเวลแทบจะทุกสกิลของเราตอนนี้เลยครับ เพิ่มไปอีก สอง เวลเลย และสำหรับ Tactician นะครับ จะยังไม่มี node ใหญ่อันไหนที่จำเป็นในตอนนี้นะครับ เราเลยจะอัพมาที่เพิ่ม damage totem และเพิ่มค่าเกราะกับค่าหลบหลีกตรงนี้ไปก่อน เพราะ node ใหญ่อย่าง Cannon Ready ตรงนี้นะครับ จะทำให้ป้อมยิงตามเรา ซึ่งจะไม่เหมาะสำหรับเราเท่าไหร่นะครับที่ต้องการให้ป้อมยิงศัตรูให้เราเอง พูดถึง passive นะครับก็จะมีผลให้ป้อมหน้าไม้ของเราเก่งขึ้นมากเลย โดยเราจะต่อมาจากทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ มาในส่วนของโทเทมโดยเริ่มจาก totem damage และขึ้นมาที่ Watch Tower นะครับ ก็จะเพิ่ม limit การวางของป้อมเราได้เป็น สอง อันทำให้ป้อมช่วยทำ damage ได้มากขึ้น และยังมีโอกาสที่จะวางป้อม สอง อันได้ในครั้งเดียวก็ช่วยประหยัด mana ด้วย จากนั้นก็อัพตามแถวล่างนี้ต่อจนมาขึ้นที่ node totem ใหญ่อีก สาม node นี้นะครับ โดยตรงกลางนี้จะเพิ่ม limit การวางป้อมอีก หนึ่ง อัน รวมเป็นวางป้อมได้สูงสุดครั้งละ สาม อันเลย และด้านขวายังช่วยเพิ่มความเร็วโจมตีของป้อม ส่วนด้านซ้ายก็จะเพิ่มค่า Regen เอช พี ทั้งตัวเราและป้อมด้วยทำให้ป้อมได้ทั้ง damage และความถึกไปด้วยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Act สาม หลังจากนี้เราก็จะเน้นการใช้ป้อมยิงกำจัดศัตรูให้ ส่วนตัวเราก็คอยยิงระเบิด stun สารน้ำมันและควันพิษก็พอแล้วครับทำให้ไม่ใช่แค่การเดินเคลียร์ด่านจะชิลขึ้นมากๆ แต่การปราบบอสก็ชิลขึ้นมากๆเช่นกันครับเรียกได้ว่าตอนนี้บิวเราแทบจะสมบูรณ์ลุยผ่านเนื้อเรื่องได้สบายเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดช่องใส่ support เพิ่มเติมให้สกิลของเรากันเพื่อให้บิวนี้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้เมื่อมาถึงแคมป์เคลียร์เฟลใน Act หนึ่ง Cruel นะครับ เราจะใช้ไอเทมที่ชื่อ Lesser Jeweler Orb โดยการกดคลิกขวาลงใน skill gem ของเราเพื่อเพิ่มช่องใส่ support เป็น สาม ช่องนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะพอมี drop มาบ้างแล้ว แต่หากใครไม่มีนะครับ ก็สามารถนำไอเทม Exalted Orb เนี่ยนะครับ มาแลกกับ เอ็น พี ซี ที่มีหัวข้อ Currency Exchange ตรงนี้ก่อนก็ได้ และเมื่อเพิ่มช่องใส่ให้สกิลแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ support กัน โดยเริ่มที่ Explosive Grenade นะครับ ที่ถึงตอนนี้จะไม่ใช่สกิล damage หลักแล้ว แต่ก็เป็นสกิล damage ที่ดีเหมือนกันครับ อันที่ใส่เพิ่มเลยจะเป็นที่ชื่อ Immolate ที่ทำให้เราทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดไฟไหม้แรงขึ้นนะครับ แต่ตัวสกิลจะสร้างสถานะเผาไหม้ไม่ได้ ซึ่งก็ไม่มีผลอะไรครับ เพราะเราใช้ระเบิดน้ำมันกับป้อมหน้าไม้ในการจุดไฟแทนอยู่แล้ว ต่อมาที่ Flash Grenade จะใส่เป็น Devastate นะครับ ที่เมื่อ stun ศัตรูได้จะทำลายเกราะของศัตรูตัวนั้นทันที ทำให้เป็นสกิลที่ช่วยเบรกเกราะได้ดีกับมอนลูกน้องและมอนที่ไม่ได้แข็งแกร่งมาก แต่ถ้าเจอบอสหรือมอนที่เกราะหนานะครับ เราจะใส่ Demolisher ลงใน Gas Grenade เพื่อทำให้พิษจากสกิลนี้ทำลายเกราะของศัตรูได้มากขึ้น ทำให้เรามีสกิลช่วยทำลายเกราะได้ดีถึง สอง สกิลเลยครับ ต่อมาที่ Oil Grenade นะครับ จะใส่เป็น Strip Away ที่จะลดค่าต้านทานธาตุไฟของศัตรูที่โดนน้ำมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ และที่สกิลหลักอย่าง Artillery Ballista เราจะใส่เป็น Primal Armament นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ธาตุไฟของสกิลนี้ขึ้นไปอีก ทำให้ป้อมเราจะยิงแรงขึ้นอีกมากเลย ส่วนสกิลโปเกมอนของเรานะครับ ถ้ามีตัวที่ถูกใจและปลดช่องมาใส่ เราจะใส่เป็น Loyalty ครับ ซึ่งจะทำให้โปเกมอนช่วยแชร์ damage ที่เราได้รับส่วนหนึ่ง ทำให้เรามีโอกาสรอดในช่วงที่เราเล่นไปถึง End Game มากขึ้นนะครับ ส่วน Spirit Skill และ Spirit อีก สี่สิบ แต้มสุดท้ายที่เราได้หลังจากปราบบอสแม่มดไฟที่ ดี อาร์ ซักบอกใน Act สาม Cruel นะครับ เราจะปลดสกิลที่ชื่อ Overwhelming Presence มาใช้ ที่จะปล่อยออร่ารอบตัวเราทำให้ศัตรูที่เข้ามาในระยะโดน stun และติดสถานะธาตุง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งหากใครเล่น Tactician และอัพ node A Solid Plan เอาไว้ หรือหาชุดหรือสร้อยที่มี mod เพิ่มค่า Spirit ติดมาให้นะครับ จะสามารถทำให้ใส่ support อื่นๆได้อย่าง Vitality Clarity และ Cannibalism เนี่ยนะครับ เพื่อให้ทั้งการฟื้นฟู เอช พี และ mana ทำให้ build นี้เล่นสบายขึ้นก็ได้ และถ้ามี Spirit เหลือมากพออาจถึงขั้นปลด Spirit skill อีกอันนึงอย่าง Time of Need มาช่วย heal และล้าง debuff ให้ตัวเราด้วยก็ได้ครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับสกิลทั้งหมด ทีนี้ในส่วนของ Passive นะครับ หากเราทำ quest เก็บแต้ม Passive ทั้ง หก Act ครบนะครับ เราจะมีแต้ม Passive ที่จะเป็น Weapon Set Skill Point ทั้งหมด ยี่สิบสี่ แต้ม ซึ่งเราจะเอามาอัพแบ่งสายเพื่อเล่นหน้าไม้ สอง อันกันนะครับ โดยอันนึงเราจะเอาไว้เรียกป้อมหน้าไม้ และอีกอันนึงเอาไว้ยิงระเบิดนะครับ โดยก่อนอื่นให้เราเริ่มจากการอัพ Passive โดยใช้แต้มรวมปกติตามนี้ก่อนนะครับ ก็คืออัพตรง Smoke Inhalation นี่เพิ่ม damage และเจาะกันธาตุไฟ และมาด้านขวาอัพมาตรงส่วนของ Sand in the Eyes เพื่อเพิ่มความเร็วโจมตี จากนั้นก็กลับมาที่แถวด้านบนนี้นะครับ อัพส่วนของ Attribute ตรงนี้ต่อไปจนถึง Mass Hysteria ที่จะเพิ่มความเร็วโจมตีขึ้นไปอีก โดยที่ตัวป้อมและตัวเรานะครับจะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย จากนั้นก็อัพผ่านตรง node Devastation ตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่ม damage และรัศมี เอ โอ อี และอัพ Attribute ตามทางนี้ขึ้นไปนะครับจนถึงหน้า node Totem บนนี้ จากนั้นก็รีแต้ม Passive รวมของ node Totem และระเบิดมาเก็บไว้ก่อนนะครับ โดยหน้า Passive ตอนนี้ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะมาแบ่งแต้มสกิลทั้ง ยี่สิบสี่ แต้มกัน โดยสำหรับแต้มอาวุธเซตที่หนึ่งที่จะเป็นหน้าไม้สำหรับใช้วางป้อมนะครับ ให้เราคลิกลูกศรตรง Weapon Set หนึ่งนะครับ จากนั้นก็คลิกอัพในส่วนของโทเทมที่เราเคยอัพไปก่อนหน้า ทั้งส่วนของ Watch Tower นะครับ Ancestral Mending Ancestral Artifice และ Ancestral Unity นี่นะครับ พอครบแล้วก็ขึ้นมาอัพตรง node Totem แยกตรงนี้นะครับ ที่จะมาต่อถึง Craft Earth ซึ่งจะเป็นการเพิ่ม damage Totem ขึ้นไปอีกนะครับ และต่อลงไปถึง Hardened Wood ที่จะทำให้ป้อมของเราอึดถึกทนมากขึ้น ส่วนแต้มที่เหลือก็อัพไปขึ้นต่อตรงปลายสายที่รอไว้นะครับ โดยอัพตรง Ancestral Reach ที่จะทำให้เราวางป้อมได้ไวขึ้นและไกลขึ้นนะครับ และต่อทางซ้ายขึ้นไปสุดที่ Supportive Ancestor ที่จะทำให้โทเทมเราตีไวขึ้นและแรงขึ้นไปอีก ก็ครบแล้วนะครับสำหรับในส่วนของโทเทมส่วนสำหรับหน้าไม้ที่ใช้ยิงลูกระเบิดนะครับให้คลิกตรง Weapon Set สองนะครับแล้วก็ติ๊กอัพวง node ระเบิดนี่เหมือนเดิมเลยครับและด้านบนตรงนี้นะครับจะมี Quick Change Axe ที่เราจะแบ่งมาอัพสองแต้มทำให้เราสลับอาวุธไวขึ้น จากนั้นก็อัพแยกสายด้านขวาตรงนี้นะครับมาที่ Volatile Grenade ที่จะเพิ่ม damage และทำให้ระเบิดจุดไวขึ้น และต่อออกมาอีกหน่อยนะครับจนถึง Short Shot ที่จะลด Projectile Speed ทำให้ระเบิดไม่พุ่งออกไปไกลจากเป้าหมายมากครับและจะเพิ่ม damage projectile หรือ damage ระเบิดด้วย ส่วน สาม แต้มสุดท้ายก็จะอัพลงมาที่ Repeating Explosive นะครับ ที่จะทำให้ระเบิดมีโอกาสระเบิดซ้ำได้ เพียงเท่านี้ก็ครบแล้วแล้วกด confirm ได้เลยครับ หลังจากนี้ถ้าใครเล่นไปถึงช่วงหลังแล้วมีเลเวลมากขึ้น ก็สามารถอัพต่อมาทางสายพลังป้องกันบ้างก็ได้ครับ อย่างการอัพค่าเกราะหรือค่าหลบหลีกหรือจะอัพไปทางสาย Regen เอช พี ทางฝั่ง Warrior ก็ได้ และถ้าฟื้นฟู เอช พี ได้ไวและมีมากพอนะครับ อาจจะอัพมาถึง node พิเศษอย่าง Blood Magic ที่ทำให้สกิลใช้ เอช พี แทน mana ในการร่ายไปเลยก็ได้ครับ ก็จะไม่ต้องกังวลเรื่อง mana อีกต่อไปเลย ส่วน Ascendancy เซตที่ สาม และ สี่ นะครับ หากใครปลดมาได้สำหรับ Witch Hunter เราจะสามารถกลับมาอัพที่ Zealous Inquisition ก็ได้ครับ หรือจะไปลงที่ในส่วนของ Sorcery Ward ที่จะช่วยให้มีโล่ป้องกัน damage ธาตุเอาไว้ช่วยลุยในช่วง End Game อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ครับ ส่วนของ Gemling นะครับ สามารถอัพมาที่ Gem Stud ที่ทำให้เราสามารถใส่ support ที่เคยใส่ลงในสกิลนี้ไปลงซ้ำในสกิลอื่นได้ครับ และเมื่อปลดช่องใส่ support ให้สกิลได้มากขึ้นนะครับ ก็จะอัพต่อมาที่ Integrate Efficiency นี่นะครับ ซึ่งผลของมันก็คือจะทำให้สกิลนั้นได้โบนัสอัตรา cri damage หรือความเร็วการใช้สกิลตาม support gem แต่ละสีที่เราใส่ให้ด้วยครับ ซึ่งยิ่งสกิลนั้นใส่ support gem ได้เยอะนะครับ ก็จะยิ่งทำให้สกิลนั้นเก่งขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายสำหรับ Tactician นะครับ จะเอามาที่สายป้องกันทั้ง Polish That Gear และ Stay Light Use Cover ก็ได้ครับ จะทำให้ศัตรูที่อยู่ไกลจากเรายิงโดนเรายากขึ้นนะครับ และศัตรูที่อยู่ใกล้เราจะตีเราเข้ายากขึ้น หรือจะอัพมาที่ในส่วนของ Suppressing Fire ตรงนี้ก็ได้ครับ ที่จะทำให้ projectile ของเราสร้างสถานะ pin ได้ และเมื่อเต็มมันจะตรึงขาของศัตรูไว้ทำให้มันเดินไปไหนไม่ได้ครับ จะทำให้โดนป้อมและระเบิดของเราง่ายขึ้น และสามารถอัพต่อมาได้จนถึง Right Where We Want Them นะครับ เพื่อทำให้ศัตรูที่โดน pin ล็อกขาไม่สามารถออก action โจมตีสวนเราได้ด้วยครับ ต่อไปเป็นในส่วนของเกียร์นะครับ เริ่มที่อาวุธก่อนเลย โดยหน้าไม้ที่เราใช้สำหรับวางป้อมปืนนะครับ ค่า stat ที่เราหาก็จะมีบวก Level of Projectile Skill ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลให้สกิลป้อมของเราได้นะครับ ซึ่งที่ต้องมีอันนี้เพราะสกิลประเภทโทเทมเนี่ยครับจะไม่ได้รับค่าพลังอย่างอื่นจากอาวุธเลยนอกจากอันนี้นะครับ แต่ยังสามารถรับการเพิ่ม add damage โดยตรงอื่นๆ ได้จากแหวนและถุงมือนะครับ ซึ่งจะเป็นการเพิ่ม damage กายภาพหรือ damage ธาตุจากการโจมตีก็ได้ครับ ส่วนของหน้าไม้ที่ยิงระเบิดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้หาหน้าไม้ที่มีชื่อ Bombard Crossbow หรือ Cannonade Crossbow นะครับ โดยหน้าไม้เหล่านี้จะมี mod พิเศษที่จะเพิ่มจำนวนลูกระเบิดที่เรายิงออกไปได้อีกหนึ่งลูกนะครับ ส่วนค่า stat ที่หาก็จะเป็นเพิ่ม damage กายภาพเหมือนกัน และนอกเหนือจากนี้อาจจะมีการเพิ่ม Attack Speed เพิ่ม เอช พี หรือ mana จากการโจมตีก็ได้ครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องแยก สอง อาวุธนะครับ เพราะการบวกเลเวลสกิลยิ่งสูงจะยิ่งทำให้สกิลต้องใช้ mana มาก หากใช้อาวุธที่มีบวกเลเวลสกิลร่วมกันสกิลยิงระเบิดของเราจะผลาญ mana มากเกินไปทำให้การต่อสู้ไม่ต่อเนื่องนะครับ และในส่วนของด้านการป้องกันนะครับ ก็จะมีค่าพลังหลัก สอง อย่าง ก็คือค่าเกราะ Armor และค่าหลบหลีก Evasion นะครับ นอกนั้นก็มีทั้งการหาค่า เอช พี mana ป้องกันธาตุทุกธาตุเลย และถ้าสามารถหาอันที่มีค่าสปิริตติดมากับ amulet หรือชุดเกราะได้ก็ยิ่งดีเลยครับ ส่วนรองเท้าก็แนะนำให้มี Movement Speed นะครับ เพื่อให้เราเดินได้ไวขึ้น สรุปแนวทางการเล่นโดยรวมนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเตรียมหน้าไม้ไว้ สอง อันแล้วก็อย่าลืมมาตั้งค่าในหน้าสกิล โดยให้คลิกสกิลป้อมปืนใช้หน้าไม้จากเซตหนึ่งนะครับ และสกิลระเบิดใช้หน้าไม้จากเซตสอง ก็จะทำให้เราเปลี่ยนหน้าไม้อัตโนมัติเวลาเราใช้สกิลนะครับ ส่วนแนวทางการ combo ก็ง่ายๆเลยครับ มาถึงก็วางหน้าไม้ไปก่อนเลย สาม อันให้มันยิงเอง จากนั้นก็ยิงระเบิดน้ำมันลดกันธาตุและจุดไฟ ใช้ระเบิดแฟลชและระเบิดพิษเพื่อ stun และลดเกราะของศัตรูไปด้วย และระหว่างนั้นก็สามารถเสริม damage ด้วยการยิงสกิลระเบิด Explosive Shot ไปด้วยก็ได้ครับ เมื่อเคลียร์บอลหมดหรือป้อมหมดเวลาก็ทำวนไปนะครับ เดินลุยไหลได้ชิวๆเลย และนี่ก็เป็นแนวทางในการเล่น Mercenary เบื้องต้นใน patch ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ นี้นะครับ หลังจากนี้ใครจะเล่น build นี้ต่อและอัปเกรด build เพิ่มเติมหรือจะเปลี่ยนไปเล่นแนวทางอื่นก็ได้ ถ้ามีข้อเสนอหรือผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและขอบคุณสมาชิกและ Super Thanks ของเดือนนี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย